ไหนนะหลักการหลักการหลักการไหนตรงจุด
หลักการบุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้านะ แล้วก็ดูดใช่ไหมไหนดูดฟันมันก็จะออกมาได้
ใช่
และฟันไม่กลิ่นอะไร
ควันมีกลิ่นช็อกโกแลตมิ้นท์วานิลา
เออไหนดูดดูดให้ดูดินี่ดูด หมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยากดูดบุหรี่เราก็จะดูดมัน แทน นะ
ใช่พี่ ไม่มีกลิ่น
เหรอ
ใช่ไม่มีกลิ่นเลย พี่ได้กลิ่นบ้างไหม
เออ เออ
ไม่ไม่ได้กลิ่นเห็นไหม เพราะมันไม่มีกลิ่นไง
เพื่อเพื่อเองตั้งใจจะเลิกบุหรี่
ใช่
และถ้าเกิดเองเลิกไม่ได้เองตั้งใจว่าไง
เลิกไม่ได้ก็ดูดต่อไป
อ่า
ง่ายมาก
<laughs> เลิกไม่ได้ก็ดูดต่อไปไงพี่
นั่นน่ะเป็นมึงมึงต้องคิดใหม่ถ้าเลิกไม่ได้นะกูจะเอาหัวเขกเสาไฟฟ้ามึงต้องตั้งปณิธานไว้ทำแบบ มันต้องทำให้ได้คือลูกผู้ชายอ่ะกูตั้งใจจะเลิกแล้วกูเลิกไม่ได้แต่กูเอาหัวเขกเสาไฟฟ้าเลยอะไรแบบนี้ ไม่ใช่เลิกไม่ได้กูก็ดูดใหม่ เออมันเหมือนกับ ไม่ได้มึงต้องตั้งปณิธานใหม่